ยินดีต้อนรับเข้าสู่ God of War Ragnarok Part ที่ เจ็ด กันแล้วครับ อ่ะ เรื่องที่แล้วเราไปหาอ่าเดอรินมาแล้วนะฮะ ต่อจากตอนนั้นเลย เราจะไปตามแผนที่ที่เดอรินให้อ่าอาร์เทอัสมานะฮะ ไปลุยลูก ตรงนี้ไม่มีอะไรละ นี่คืออะไร ฮะ
I think this is it. This is the mine.
โอ้ มีอะไรวะน่ะ โคตรเท่เลย คืออะไรอ่ะ
Intriguing.
น่าสนใจนะแต่เราไม่พร้อมที่ทำอะไร
However, we're ill-equipped to do anything with it right now.
กับมันตอนนี้ โอเค ต้องใช้อ่าสิ่งของบางอย่างใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวค่อยกลับมา โอ้โหทุบเลย ทุบเลยให้มัน เฮ้ย โอ้กดพิษ เวรกรรม
Well, looks like the official entrance to the mine is blocked.
ดูเหมือนว่าทางเข้าหลักของเหมืองจะ ถูกปิด
But there's gotta be another way.
โอเค
Maybe this cave will get us in.
บางทีท่านนี่อาจจะพาเราเข้าไปได้นะ ได้เลยลูก
This way.
อันนี้
Nice. Not a dead end.
เยี่ยมไม่ใช่ทาง ตัน
Come on, let's see where this goes.
เราไม่รู้เถอะว่าจะรู้ไปถึงไหน
Ugh, these guys again?
เนี่ย โอ้ย โอ้ย ระวังข้างหลังสำคัญ
Where are they all coming from?
พวกมันมาจากไหนกัน นั่นน่ะสิ
It certainly smells like we're headed into a mine.
จากกินนี่เรา กำลังมุ่งหน้าไปที่เหมืองถูกแล้วแน่ๆ
I think I can hear the water too.
เขาคิดว่าเขาได้ยินเสียงน้ำเหมือนกัน
Slow down, Atreus.
ใช้หน่อยเอเทียส
Take care.
ระวังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม
Ready.
โอ้โห นี่ไงล่ะ
So, I think I found where those wretches were coming from.
คือว่า เจอที่ที่พวก
Overwhelm you quickly!
อื้อหือมันจะลุมเข้ามาลุมเจ้าทันที เอามัน นี่ ทางไหน เดี๋ยวค่อยมา โอ้โอ้ ถอยมา โอ้ย เออ อืม มาต้องเปิดโหมดนี้แล้ว ยิงยิงเอเทียส นี่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะมันเยอะ จะหนีไปไหนล่ะ นี่ไงล่ะ เอเทียสระวังลูก ไอตัวนี้มันมาได้เรื่อยๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนเข้าไป พ่วง โอ้โหเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอ้โหมีเยอะเลย โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ย ยิงลูก โอเคขอก่อน โอ้โหได้นิดเดียว มา ไม่สนใจเอาบูเลยเอาเอเทียสชุบหน่อยลูก นั่นแหละ อืมอืม โดนครับโดน ตายโดนดิกระทั่วนี่ ดีนะเอเทียสมีชุบ
He's dead. That'll take care of the rest of these things.
ตายแล้ว โอ้โห
That's all of them. <sighs> The smell these things leave behind is so gross.
ตัวเบลเลอร์กินเหม็นที่เจ้าพวกนี้ทิ้งไว้ชวน อ้วกสุดๆ
A small consequence for disturbing their home.
Let's keep moving.
ไปกันต่อเถอะ ได้เลย เดี๋ยวมันมีของอยู่นะเอเทียสใจเย็น
Maybe we can ride this boat thing further into the mine. Worth a shot.
ทำไม่ได้ ไป ล่องเรืออีกแล้ว เป็นแบบออโต้ด้วย สวย
I'm sorry. I know you said not to, but I can't stop thinking about this.
ข้า ขอโทษ ข้ารู้ว่าท่าน บอกว่าไม่ให้คิดแต่ข้าหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
We spend all of our time fighting bad stuff,
เราใช้เวลา ทั้งหมดไปกับการ ต่อสู้กับสิ่งชั่ว
and I don't get why we can't do that alongside Tyr.
ร้าย และข้าไม่ เข้าใจว่าทำไมเรา ถึงทำแบบนั้น
We do not know him.
We saw his shrine.
เราไม่รู้จักเขา
He's a leader.
เราเห็นแท่นบูชาของ เขา เขาเป็นผู้นำเขาต่อต้านโอดินตอนที่ไม่มีใคร
He stood up to Odin when no one else would. If he's done it before, why wouldn't he do it again?
ทำ ถ้าทำแบบนั้นมาก่อนหน้านี้ทำไมเขา ถึง
Images from long ago do not tell the whole story.
ภาพจากอดีตยาวนานไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด
There's a door. Once we get off this, let's check there for Tyr.
มีประตูอยู่นั่น พอเราลงจากเรือ แล้วไปตรวจสอบที่นั่นเพื่อตามหาเทียกันเถอะ
He's gotta be close. I can't help but feel like you're
เข้าที่รู้สึกไม่ได้ว่าท่านโกรธ ข้า
angry with me or something. Ever since we got to Svartalfheim, you've been critical of my every move.
ตั้งแต่เรามาที่ส วาทันไฮม์ ท่านวิจารณ์ เรื่อง
If you don't think I can lead us,
ถ้าท่าน ไม่คิดว่าข้าสามารถ
just say so.
นำทาง ได้ก็พูดออกมา
It is not your competence that is in question.
ข้าไม่ได้มีข้อกังขากับความสามารถของเจ้า
Okay, but what does that mean?
เอาเถอะ ว่าแต่มัน หมายความว่ายังไง
Consider your intent.
เจตนาของเจ้าต่างหาก
Oh.
ว้าว เหมืองแอปเปิลคอ
This place is huge.
นี่มันใหญ่ มาก
Must have taken ages to build.
ต้องใช้เวลาสร้างนานโขแน่
Another door. We'll have to check that one too.
มีประตูอีกบาน เราต้องไปดูประตูบานนั้นด้วย
Durlin's instructions do not say which one.
เดอรินไม่ได้บอกใช่ไหมว่าบานไหน
Nope, we're on our own here.
ไม่ เราต้องพึ่งตัวเองแล้ว
Your question from before,
ที่ท่านถามข้าก่อนหน้านี้
about my intent.
เกี่ยวกับเจตนาของข้า
I intend to help the God of War stop Odin.
ข้ามีเจตนาที่จะช่วยเทพสงครามอยู่อย่างโอดิน
And that means freeing him from whatever prison he's in right now.
และนั่นรวมถึงการปลดปล่อยเขาออกจากคุกด้วย
Brace yourselves, friends.
Sindri?
เตรียมตัวให้ดีแล้วสหาย
And be careful exiting that thing.
แน่จริงดิ
One foot at a time. There are loose, rusty nails everywhere.
Have you seen any signs of Tyr?
As if I would navigate this maze of rutting sewage. No, I'm sure you'll manage that on your own.
I don't know. The water looks pretty clear here.
Keyword, looks.
โอ้ มีสองเนี่ยเกรดได้ นี่แหละ
Fire's actually a disinfectant, so these are very hygienic.
เกรด ก่อน
What can I make for you?
โอ้โห เอาดีครับ นี่ โอ้นี่เท่เลยอะ เอาดีครับ หลังจากที่เราไป
Hey, what happened to all the armor we made you already?
ต้องอย่างนี้
I used it.
นี่เหล็กหลอม
Well, maybe try to make this one last longer.
I will not.
โหได้ทั้งเซตเลยปะเนี่ย สวยครับ
Huh. That might be my best piece yet today.
Very good.
โอเค อีกอันหนึ่ง โอ้โห พอดีเลยครับ ทั้งชุดเลย
Gonna keep it spatter-free this time, right?
แจ๋วเลย
Kratos?
ชะลอก็ โอ้โห มีนี่ด้วยนี่หว่า มีพลังป้องกัน พละกำลัง ท่านบนก่อน ไปเลยครับ
Wear it with pride.
นี่ต้องอย่างนี้ อ่าใส่ของเวลสอง โอเค
I'll disinfect my tools.
ขวานรีเวทานอัพไม่ได้ อันนี้อัพอัพได้ ใส่ไปใส่ของเลเวลสอง นี่ไม่เอา เอานี้เลย <coughs> โอเค โล่ อัพโล่หน่อย โล่ใหญ่ นี่
That ought to hurt him.
โอเค ถือว่า แจ๋ว
I'll heat up the forge.
อาร์ติแฟกต์โอ้ แล้วชุดของเอเทียสล่ะ
Be safe.
โอเค ขอบใจมากซินดี
Thanks for grabbing this.
เอ เอ
Whoa, this is
โอ้นี่มันสวยจัง
beautiful.
อะไรสวยดิ
Look, there's a door just across this gap.
ดูนั่นสิ มี ประตูบานหนึ่งอยู่ฟาก
Tyr could be right there.
เทียร์อยู่ที่นั่นก็ได้ เอางั้นเลยเหรอ เอ ที เอส โอเค อ่านน้อย
Whoever wrote this certainly had an eye for detail.
คนที่เขียน คำนี้คงใส่ใจละเอียด สุดๆทางน้ำโดนกั้น
The water flow's blocked.
นะ มาดูซิ ปึ๊บปึ๊บ นี้ ปึ๊บ ต้องทำให้น้ำไหลลงมาทางนี้เหรอ ลองนี้ก่อน
Oh, water's overflowing where you froze that trough. That's helpful.
Sounds like you got the water moving along, brother. What next?
นั่นแหละ นี้ก็ แก้แข็งตรงนี้ ถูกไหมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เว้ย
There should be a way to turn the wheel, no?
นี่ทางทางนี้ ปึ๊บ นี่
That worked. Let's get to the door. Come on.
ไป ไม่มีไม่มีลงมีเลือดไว้ให้เลยเหรอ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยครับ ขอเลือดหน่อย ปึ๊บ ขอเลือดหน่อย ไม่มีเลย ไปงั้นไปกันต่อ
Tyr?
เทีย
Well, I certainly don't think this is where Tyr currently is.
เทียเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าที่นี่เป็น ที่ที่เทียอยู่
He's gotta be here somewhere. This mine is huge.
เขาเขาจะต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งแน่ในเมืองใน
Atreus,
เหมืองแห่งนี้
what do you intend to stop Odin from doing?
เจ้าตั้งใจหยุดโอดินให้ทำอะไร กันแน่
You speak as if you know his plan.
เจ้าพูดอย่างกับว่าเจ้ารู้ แผนการเขา
I don't know his plan.
ข้าไม่รู้แผนการของเขา
Brothers, with Fimbulwinter underway and Ragnarok around the corner, Odin will be desperate.
แอมสหาย พอฟิล์มมันมันเท อร์
Whatever he's planning to do surely won't be to the benefit of anyone but himself.
Exactly.
ใช่เลย ไหนทางไหนต่อ
Go.
เบิดไป โอเค ในนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มีอะไรไหมไหน เก็บให้หมด นู่น มีปะ เดี๋ยวค่อยมาครับ โอเค ไป ยังไม่เจอนะยังไม่เจอเทีย
Across the way, there's another door.
ฝั่งตรงข้ามเป็นประตูอีกบานอาจจะเป็นบานนั้นก็ได้โอเค
Maybe that's the one.
นี่ มาแล้วด้วยนะนี่ โอ้โห มีปืนมังคีด้วยเดี๋ยว เก็บซากสัตว์
Uh, did you see that over there?
ไปทางนี้เหรอ
There's a broken door up to the left behind this crane. Maybe Tyr tried to escape. We should look.
มีประตูชำรุดอยู่ด้านหลังปั้นจันนี้ได้เลย
Wait, where are you going?
We will return.
ในนี้มีอะไร ทำไมมีเสียงแปลกๆ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
There's another door!
นั่น ไง
Let's beat these guys and check there!
จะอ้วนยังไง ลงมาครับ ลงมาสิ โอ้ ไปทางนู้น โดนนี่ ช่วย ต้องตามครับ โอ้โหโดนพวกใส่หน้า นี่
Behind you! Incoming!
โอ้โห สวนกันไป เดี๋ยวเอเทสพ่อจัดการตัวนี้ก่อน โอ้มาแล้วครับ เอ้าผิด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  รีบไปหน่อย รีบไปหน่อยครับเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้แปลง ไม่ได้ใช้พลังโอ้โหฟรีเสียฟรีอุ๊ย ฮะ อ้าวโดนระเบิด เดี๋ยว โอ้โห
What game do you play with me now?
บายอะไรของโอดินเหรอ คราวนี้เจ้าใช้แผน อะไรกับข้า
We're not with Odin. We're the good guys.
เรา ไม่ใช่คนของโอดินนะเรามาดี อุ๊ย โอ้โห โดนผูกไว้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
This is the God of War.
เนี่ยนะ เทพสงคราม <laughs> อย่าไปดูถูกเขาเซ
Those blades.
ดาบพวกนั้น
I know you.
ข้ารู้จักเจ้า
God killer.
ผู้สังหารเทพ
Have you come for me now?
คราวนี้ถึงตาข้าแล้วใช่ไหม
Only to free you.
เรามาช่วยเจ้า
Brother, let me try.
ไปให้พ้น สายให้ข้าลองหน่อย
Tyr, Tyr.
เทีย
Look, look.
เทียดูสิ
You know me, don't you?
เจ้า
You killed Mimir!
เจ้าข้ามีเมีย
No, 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 no.
เจ้ารู้จักข้าใช่ไหม
We brought him right back.
You stay away from me, you monsters!
ไปให้พ้นนะ พวกปีศาจ โหเดี๋ยวเดี๋ยว
We need him!
เราต้องการเขา เฮ้ยชิบหายแล้ว โหวิ่งไปไหนวะน่ะ เอา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวตัวไปหมดเลยตอนนี้หลงหมดแล้ว อืมไป อ่าอยากลองดีได้เลย งัดขึ้นมา นี่ไงล่ะ ต้องตายต้องตายให้หมด เดี๋ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเลย ไป ยังไม่ตัดจบนะ เรายังไม่ตัดจบนะไป ไปตามหาเทียก่อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ยินแล้วนะ โอ้โห หลบดิ อีกนิดเดียว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว จ้ามีเมียเห็นแล้วจ้า ไป ไปเทียบอุ้ยโอ้โห
I'm about to get knocked around a bunch, aren't I?
โอ้โหเกือบแล้ว
Tread carefully, brother.
โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยแรงด้วย โอ้แรงด้วย แรงด้วยนะแรงด้วยนะ นี่ไงล่ะเอาคืนไป เสย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห พวกเจ้านี่มันอือหือ ปาดปาด ติดกระแพงไปดิ นี่ จา เดิน
That's the last of them. Let's find your son.
นั่นตัวสุดท้ายแล้วไปหาลูกเจ้ากันเถอะ ไหน ลองไปทางไหน อ๋อทางนี้ เหมือนเทียจะสภาพจิตใจย่ำแย่มากครับตอนนี้ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ต้องมีมาแน่นอน
Here, it's okay. It's gonna be okay.
เทีย ไม่เป็นไรนะ
Just leave me alone.
อย่ามายุ่งกับ ข้า
Listen, I swear we're not here to hurt you.
เทียฟังนะข้า สาบานได้ว่าเราไม่ได้ทำร้ายท่าน
We're just trying to get you out. Take you somewhere safe, away from Odin.
เราแค่ พยายามช่วยท่านออกไปยังที่ปลอดภัยให้พ้นจากโอดิน
This is my father.
นี่คือพ่อของเรา
We
เราช่วยผู้คน
help people.
I don't belong out here, please. It's worse when he's angry.
ข้าไม่ควรอยู่ที่ นี่ได้โปรดเถอะ เรื่องจะยิ่งเลวร้ายถ้าเขาโกรธ
Are you not a soldier?
เจ้าไม่ใช่ทหารหรือ ไง
Are you not a leader of men?
เจ้าไม่ใช่ผู้นำหรือไง คุมสติหน่อย
My son brought us to this place.
ลูกชายข้าพาเรามาที่นี่เพื่อหาเจ้า
For you! Look at him!
ดูเขาสิ
You.
เจ้าเหรอ
Why?
ทำไมกันล่ะ
You don't know me.
เจ้าไม่รู้จักข้านี่
I know what you stood for.
ข้ารู้ว่าท่านอยู่ไหน
You helped the giants.
ท่านช่วยพวกยักษ์ไว้ เราจะตอบแทนเรื่องนั้น
We're returning the favor.
We?
เราเหรอ
We are leaving.
เรากำลังจะไปแล้ว
Are you coming with us?
เจ้าจะมากับเราไหม อือหือนี่สิคนยักษ์
Here.
นี่
Your statue in the lake. You had a spear.
รูปปั้นท่านในทะเลสาบท่านถือหอก
I thought you needed a weapon.
Walking stick?
ข้าคิดว่าท่านต้องการอาวุธ
Oh.
ไม้เท้าเหรอ ไม่
A kind thought, but no.
ความคิดดีแต่ ไม่ละ
Thank you, no.
ขอบคุณมาก
But...
แต่
Okay.
ก็ได้ <laughs>
I, uh,
ข้าเออข้าวิ่ง เพราะข้ามัก
I, I ran because I don't
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริง
always know what's real. Sometimes
บางครั้ง
there's
เออ
There's no shame in that, brother.
ไม่มีอะไรต้องอาย สหาย
We live in strange times.
เราใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ไม่คุ้นเคย
Everyone hears him talk.
ทุกคนได้ยินที่เขาพูดไหม <laughs>
We must return home.
เราต้องกลับบ้าน ก็นั่นล่ะฮะ
Can you feel that? A wind
ท่านรู้สึกหรือเปล่า ลม
blowing from over here. Maybe there's an exit nearby.
พัดมาจากตรงนั้น อาจมีทางออกอยู่ใกล้
Are there names by which I should call you?
ๆมีชื่อที่ข้าควรเรียกเจ้าไหม ข้าชื่อเออาเทอัส
You already know my name. And that's my father,
ท่านคงรู้จักมีเมียมีเมียอยู่แล้ว
Kratos.
และนั่น คือพ่อของข้าเคโทส
How does the son of a Spartan come to speak for the dead
บุตรแห่งส ปาร์ตามาคุยเรื่องโยนา
My mother was the last giant in Midgard.
ได้งั้นเหรอ แม่ของข้าคือยักษ์ตัวสุดท้ายในมิดการ์ด
Laufey.
เราเฟไงล่ะ
I remember that name.
ข้าจำชื่อนั้น
She tried to help people too.
ได้ นางก็ช่วยเหลือผู้คนเช่นกัน
She's in the light of Alfheim.
ตอนนี้นางอยู่ในแสงแห่งอัฟ ไฮแล้ว
You have my sympathies.
ข้าเสียใจด้วยนะ อืม โอเค ขอตัดจบ part ที่เจ็ดแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ